สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายไก่จะพาไปเที่ยวทะเลค่ะ ไปเที่ยวทะเลนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวังค่ะ เป็นวัง เขาเรียกว่าวังนะคะ มีคนนำหน้าไปแล้วสองคน จะเดินตามสะพานนี่แหละ ค่อยๆเดินนะ เดี๋ยวตกสะพานนะ ค่อยๆเดินนะจ๊ะ เดี๋ยวตกสะพานค่ะ จะพาไปเที่ยวทะเลค่ะ เดี๋ยวข้ามสะพาน สะพานนี้แหละ อันนี้คือร้านอาหารครัวลุงอันนะคะ ร้านอาหารอร่อย ราคาไม่แพงค่ะ ทุกคน มาเที่ยวก็แวะมากินร้านอาหารครัวลุงอันนะคะ ยายไก่ก็มากินร้านอาหารครัวลุงอันค่ะ ไม่แพงนะคะ กับข้าวสี่อย่างห้าอย่างแค่1,000 กว่าบาทเอง อร่อยมากๆเลย อร่อยทุกอย่าง มีหลากหลายเมนูค่ะ อร่อยมากๆ มาทีไรก็มาแวะกินร้านอาหารครัวลุงอันนะคะ อยู่ที่กระซ้าขาวค่ะทุกคน อร่อยมากค่ะ ดูฝั่งนี้ค่ะ ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเขาเรียกว่าวังนะเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าวังค่ะ ไม่ใช่ทะเลนะ วัง ไป เดินไป เดินไปกันค่ะ ทุกคน ไปดูทะเลกันค่ะ จะเดินไปตามสะพานนี่แหละ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปเที่ยวทะเลกันไป ยายไก่จะพาไปเที่ยวทะเลนะคะ กำลังจะเดินไป ไม่ไกลเท่าไหร่มั้ง กำลังจะไปถึงแล้วค่ะทุกคน กำลังจะไปถึงแล้วนะคะ อ่ะ ดูด้านนี้ก่อน น้ำใสใส น้ำใสมากๆเลย อุ้ย ถึงแล้ว ถึงทะเลแล้วค่ะทุกคน ถึงทะเลแล้วนะคะ สวยงามเลยทะเล นี่คือทะเลนะคะ ทะเล อันนี้ก็เป็นเลนใช่ไหม เขาเรียกอะไรนะ ป่าชายเลน ด้านนี้ก็เป็นป่าชายเลนค่ะ ถึงทะเลแล้วค่ะ ต้องเดินข้ามสะพานมานะ อยู่ที่ร้านอาหารครัวลุงอันค่ะทุกคน พามารับชม น้ำมันลงเนาะ ถ้าน้ำไม่ลงก็จะ